อ่ะนะครับ สวัสดีครับตอนนี้คุณก็อยู่ช่อง CODEHERO นะครับ เดี๋ยวผมบิ๊กเองนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับคุณ
CODEHERO ครับ
ครับ วันนี้เราจะมาแปลกกันสักหน่อยนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวของนะครับ แต่เราจะมารีวิววิธีการเล่นการ์ดเกมกันดั้มแบบออนไลน์กันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะเชื่อว่าทุกท่านนะครับที่เล่นการ์ดเกมนะครับ แบบถ้าให้ยกตัวอย่างก็แบบยูกินะครับ หลายท่านอาจจะไม่มีเวลาครับในการไปนั่งเล่นที่ร้านบอร์ดเกมโดยเฉพาะครับ แต่ถ้าเป็นยูกิครับเราก็จะมีแอป Master Duel นะครับให้เราสามารถ Duel ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ส่วนการ์ดเกมกันดั้มถามว่ามีเล่นออนไลน์ หรือว่าแบบแอปที่เล่นออนไลน์ได้ไหมมันก็มีนะครับ ซึ่งตัวแอปที่ว่านั่นนะครับ ก็จะเป็น Gundam Card Game นะครับ เป็นของลิขสิทธิ์ของ Bandai Namco นะครับ แต่ตอนนี้ตัวแอปมันเพิ่งเปิดบริการครับ มันก็ไม่ยังไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ที่จะสู้ได้ตอนนี้ก็คือสู้กับเอ่อบอทนะครับ แล้วก็การจัด deck อะไรก็ยังไม่สามารถจัดได้นะครับ ตัว deck ก็จะเป็น deck ของที่ตัวแอปสร้างมาให้เรานะครับ แต่วันนี้เราจะมาสอนวิธีการจัด deck แบบออนไลน์กันนะครับ แล้วก็สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะครับ หรือว่าสู้กับคนอื่นก็ได้ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากเราสามารถใช้บนหน้าเว็บได้นะครับหน้าพอข้อดีของการใช้บนหน้าเว็บนะครับ ก็สามารถเล่นบนคอมก็ได้นะครับ หรือว่าเล่นในมือถือก็ได้ ทีนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าเว็บแรกนะครับที่ต้องใช้นะครับและสำคัญที่สุดคือเอ่อเว็บอะไรกันนะครับคุณ CODEHERO ครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องทำการจัด deck กันก่อนครับ โดยมันก็มีหลายทางเลือกนะครับ ซึ่งผมแนะนำตัว X-Man นะครับ X-Man เอ่อ Builder ครับ ก็มันสามารถที่จะมาเอ่อจัด deck ผ่านทางหน้าเว็บได้ครับ ลองกดไปที่เอ่อ Deck Builder ดูครับ วิธีการจัดก็ไม่ยากครับ ดูทางด้านขวาครับ มันจะมีแบบจำนวน สมมุติว่าเราสามารถเราสามารถคลิกไปที่การ์ดนะครับ แล้วมันจะใส่เข้ามาด้านขวาครับ deck Gundam เนี่ยก็คือที่ ห้าสิบ ใบ เราก็ใส่ได้ไม่เกิน สี่ ใบครับ ข้างบนสามารถที่จะทำการฟิลเตอร์ผ่านเอ่อสีหรือว่าประเภทของการ์ดได้นะครับ มันก็จะบอกหมดแล้วครับว่าโอเคมีกี่ใบ ซึ่งอ่าเราลองตัวอย่างดูไหม
สมมติอันนี้เป็นเขียวแล้วกันนะ เขียวพอ search เขียวก็จะเป็นขึ้นการ์ดตระกูลสีเขียวนะครับ
ซึ่งถ้าสมมติเราคลิกขวาที่การ์ดเนี่ยมันจะสามารถที่จะโชว์เอฟเฟกต์ได้สามารถอ่านทางเว็บไซต์ได้นะครับโดยตรงอ่าสมมุติว่าเราอ่าจัดเสร็จแล้วเนี่ยสมมติว่าเรา skip ไปตรง
นะครับทีนี้พอเราจัดเสร็จแล้วครับ ถ้าสังเกตด้านขวาบนนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นการดู deck ของเราแบบรูปใหญ่ๆนะครับ ว่าตอนนี้การ์ดเรามีอะไรบ้าง มีอะไรเกินไหมมีอะไรมีอะไรผิดพลาดครับ เช่นอันนี้ อันนี้มันให้มีห้าใบครับ ก็คือมันเกินมาอย่างอันหนึ่งนะครับ ก็ต้องมากดออกนะครับ แล้วก็ไปหาการ์ดใหม่ใส่เข้าไปทีนะครับ โอเค ทีนี้ครบห้าสิบแล้ว ทีนี้ด้านขวาบนตรงนี้ครับ อันที่สองก็จะเป็นการ test hand นะครับ ก็คือจั่วขึ้นมาห้าใบครับว่ามือมือเป็นยังไงบ้าง deck ตอนนี้สมดุลพอที่จะเล่นไหม และอย่างต่อไปที่สำคัญมากครับ ก็คือรูปเฟืองนี้ รูปเฟืองนี้ครับ กดเข้าไปครับ ที่สำคัญนะครับ จะเป็น import กับ export นะครับ มันสำคัญยังไงครับคุณ CODEHERO
อ่าในส่วนของจุดนี้นะครับก็คือเรามาอ่าลอง export ก่อนนะครับก็คือการที่จะจัด deck ที่เนี่ยเราสามารถที่จะดึงข้อมูลออกมาใช้ที่อื่นได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ text text นี่ก็สำคัญนะครับเดี๋ยวมันจะไปใช้ในส่วนต่อไปนะครับแล้วก็ image เนี่ยก็เอาไว้ส่งแชร์ list กันกับเพื่อนก็ได้ลองเซฟดูครับมันจะเป็นเหมือนกับเอ่อ
มันจะเป็นไฟล์รูปภาพใช่ไหม
อ่าใช่ครับลองเปิดได้ไหม
โอเค เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้อีกทีแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาเปิดเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้อีกที
โอเคครับ
แต่หลักๆที่ใช้ก็จะมีเอ่อแท็บ
อ่าแล้วก็
ยู อาร์ แอลด้วยใช่ไหม
text อ่าได้ ยู อาร์ แอล ก็ได้แล้วก็ text text เนี่ยใช้เยอะที่สุด
ครับ โอเค เทคจะใช้เยอะที่สุดนะครับ
ถามว่าอ่าแล้ว text มันเราไปใช้ทำอะไรครับก็ส่วนต่อไปครับก็คือ
ก็ อ่าอย่างแรกต้องกด copy ก่อนนะครับ สมมติเรากด copy นะครับ มันจะ copy อยู่ในเครื่องเลยนะครับ อยู่ในเครื่องเลยนะครับ ทีนี้สมมติถ้าเราจัด deck ใหม่อีกทีนะครับ สมมติ อ่านี่เคลียร์ deck คือ ตอนนี้ deck เราไม่อยู่แล้ว เราลืมไปแล้ว เราจัดอะไรบ้างครับ ให้กลับไปที่เฟืองนะครับ แล้วกดคำว่า import นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรากด paste นะครับ deck ที่เราเซฟไปเมื่อกี้ครับ จะกลับมานะครับ แล้วกด import นะครับ ทีนี้ deck ที่เราจัดมาเมื่อกี้ครับ ก็จะกลับมาเรียบร้อยแล้ว แต่นอกจากการใช้ในเว็บนี้ครับตัว export นะครับ ยังสำคัญมากอีก เพราะว่ามันจะสามารถเอาไปใช้เล่นกับในเออเว็บอื่นๆได้นะครับ เว็บนี้คุณ CODEHERO จะมีอะไรจะเสริมอีกไหมครับ
จริง deck list เอ่อตัวของเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีพวกฟีเจอร์อื่นๆอย่างการแปล list ของ deck ต่างๆครับ list tournament ก็มีครับ
อ๋อ ด้านบน
ก็สะดวกดีใช่ครับ
ด้านบนสุดนะครับ ก็คือ build tournament your deck นะครับ ก็อันนี้สามารถถ้าใครสนใจนะครับ
อา
ก็สามารถไปติดตามได้จากเอ่อกลุ่ม Discord ใช่ไหมของ Eggman Event ใช่ไหม
ครับทั้งหมดเราลิงก์ไว้ใน description ให้นะครับ
โอเค แล้วทีนี้ถึงจะบอกว่าสามารถจัด deck ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถเล่นได้นะครับ ก็คือจะไม่มี จะไม่สามารถแข่งกับเพื่อนได้ หรือแม้แต่บอทก็จะไม่มีให้เราสู้นะครับ แต่ถ้าอยากจะสู้กับบอทนะครับ เราจะไปที่เว็บต่อไปกันนะครับ
อ่าโอเคเว็บเนี้ยมันจะมีการ์ดเกมประเภทอื่นด้วยแต่ว่าในในที่นี้เราสนใจที่การ์ดเกม Gundam เรากดไปที่ Gundam อ่าทีนี้เนี่ยเราก็เลือกไปที่ Quick Match ครับอ่าทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องทำการ add deck ของเราเข้ามาที่ตัว Wing Table ซึ่งเรากดที่ add new นะครับแล้วก็เราก็ตั้งชื่อ deck แล้วก็จากเว็บก่อนหน้านี้ครับที่เรา export ออกมาเราก็เอา export as a text นะครับแล้วเราก็มา paste ในใน Wing Table แล้วเรากด add deck ทีนี้มันก็จะขึ้นมาอ่าครับส่วนต่อไปในส่วนของ Wing Table เนี่ยมันเป็นเว็บที่เขาเอ่อสร้างมาเพื่อเอาไว้ทดสอบการเล่นกับเอ่อบอทนะครับซึ่งวิธีการเลือก deck หรือตั้งค่าเนี่ยก็คือเราถ้าดูข้างล่างจะมีคำว่า select พี หนึ่ง พี สอง แล้วขั้นแรกเราเลือกเราให้กดไปที่ deck ที่เราจะเล่นก่อนนะครับแล้วกดไปที่ พี หนึ่ง อ่าทีนี้เราก็เลือกว่าอยากสู้กับ deck ไหนซึ่งเราก็สามารถมันจะมี starter deck ให้ให้เราเลือกอยู่แล้วนะหรือเราจะสร้าง deck เพื่อเพื่อให้บอทเล่น deck เราก็ได้สมมติว่าในกรณีเราเราลองอ่าลองเลือก เอส ที ศูนย์ ศูนย์ สี่ ก็ได้ครับอ่าเรา select as พี สอง สังเกตว่า พี หนึ่ง สีฟ้า พี สอง สีแดงครับทีนี้ตอนนี้เราก็เหลือแค่ข้างล่างว่าเอ่อเราจะเริ่มใครเริ่มก่อนหรือจะ random ก็ได้อ่าลอง random นะครับอ่าอันนี้ก็เราก็สามารถเริ่มเล่นได้เลยถามว่าบอทมันโหดแค่ไหนก็พอใช้ได้ครับถ้าสำหรับการ test deck ทั่วไปก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
ครับ ทีนี้ถ้าเราก็เราก็สามารถกดเล่นไปตามปกติได้เลยนะครับ หน้า interface อาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ แต่ต้องเล่นสักพักหนึ่งก็จะคุ้นชินได้ไม่ยากนะครับ ข้อดีอย่างนี้ก็คือสามารถเล่นบนโทรศัพท์ได้เลยนะครับสำหรับเว็บนี้ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้กันนะครับสำหรับ Wing Table เราไปที่อันต่อไปเลยไหมครับ
ครับ Symposium นะครับ มันคือเว็บที่สามารถที่จะเล่นกับเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ครับ
แต่ว่าก่อนจะเข้ามานะครับ คือคุณต้องล็อกอินก่อนนะครับ โดยล็อกอินผ่าน Discord นะครับ ก็เข้ามามันก็จะมีคำว่าล็อกอินผ่าน Discord นะครับ ก็คือกดเข้าไปกดเข้าไปได้เลยนะครับ ล็อกอินไม่ยากครับ พอล็อกอินเสร็จก็จะขึ้นที่หน้านี้นะครับ พอขึ้นที่หน้านี้จะต้องทำยังไงต่อดีครับ ก็หลักๆเรามาดูดีกว่าครับว่าแต่ละอันเนี่ยคืออะไร เริ่มจากอืมอันไหนก่อนดีครับ จอยเกมไหม
อ่า ไอ้มันจะมี มันจะมีจอยเกมกับ Watch Game จอยเกมหมายความว่า เอ่อ มีคนสร้างห้องว่างๆไว้อยู่ เราสามารถเข้าไปเพื่อเล่นกับเขาได้
เข้าไปเล่นได้ครับ หรือว่าจะเข้าไปดูก็ได้ครับ
อ่าลองกด
สมมติกดเข้าไปครับ อันนี้ก็คือมีคนอยู่ในห้องนะครับ
อา
ผมก็จะเข้าไปสู้กับเขา
อา อา ลองดูก็ได้ครับ ซึ่ง interface มันจะค่อนข้างงงนิดหนึ่ง แตกต่างจากเว็บเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง วิธี วิธีการเอา เอา deck เข้ามาก็เหมือนคล้าย ๆ กันครับ ก็คือเรา export as text ครับ แล้วก็กดไปที่ Deck Loader
ครับ กด deck loader ทีนี้แล้วก็
อ่า แล้วก็ paste
แล้วก็ copy text มาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาโยนไว้ในนี้
อา ครับ
แล้วก็กด load deck
แล้วกด load deck
ทีนี้ deck เราก็จะเข้าไปแล้ว
แล้วก็กดกด confirm
แล้วกด confirm ครับ
อา ทีนี้เราก็เริ่มเล่น
ครับ อันนี้ก็บริการมือนะครับว่าชอบไม่ชอบนะครับ เออตัวเว็บนี้ครับ ส่วนตัวที่เล่นมานะครับ มันอาจจะไม่ได้ลื่นไหลมากนะครับ ก็ใช้สำหรับแบบเล่นแก้ขัดไปก่อนแล้วกันนะครับ
อันนี้คือเรากำลังเล่นกับคนอื่นจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่บอตแต่อย่างใด
ครับ ครับ แต่ deck ผมนี่ไม่เหมาะกับการเล่นกับคนอื่นเลย <laughs> ไม่ไหวแล้ว ขอยอมแพ้ก่อนแล้วกันนะ มา ทีนี้เราถ้าถามว่าถ้าเราอยากจะเล่นกับเพื่อนนะครับ จะทำยังไงครับ
อา แนะนำถ้าเราก็สร้างห้อง แต่ว่าควรจะสร้างแบบไพรเวตเอาไว้ครับ
ก็คือตรงนี้มีปุ่ม private อยู่
เราก็ติ๊กไพรเวต
ติ๊ก private แล้วกด host
อา Host ครับ เวลาให้เพื่อนมาจอยเนี่ย อ่า เรา ห เลือก ก๊อบจากข้างบนก็ได้ครับ ตรง ยู อาร์ แอล ครับ ก๊อบข้างบนง่ายกว่า อืม ก๊อบแค่คำว่า tab ตั้งแต่คำว่า table เป็นต้นมาครับ เราก๊อบปุ๊บเราก็แชร์ให้เพื่อน เวลา มาจอยก็คือเพื่อนก็จะทำการ อ่า หรือพิมพ์ก็ได้ เดี๋ยวผมพิมพ์ก่อน ผมก็จอยเข้ามาแล้ว
ทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราก๊อป deck ของเรามานะครับ แล้วก็ไป paste เหมือนเดิมนะครับ แล้วกดโหลด deck ทีนี้ในตัวเอ่อ Symposium นะครับมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเซฟ deck ของเราไว้ได้นะครับ ก็คือไม่ต้องมากด paste อย่างนี้หลายรอบ ก็วิธีกดก็คือกดอันนี้ก็ได้ครับกด preview ไปก่อน ทีนี้มันก็จะขึ้นรูป deck ของเรานะครับ ถ้าจะเซฟครับก็แค่พิมพ์ชื่อนะครับ เอ่อพิมพ์ชื่อแล้วก็กดเซฟนะครับ ตัว deck ก็จะถูกเซฟไว้เลยนะครับ อันนี้ผมตั้ง แปดเก้าแปด นะครับ กดเซฟ ทีนี้กดด้านซ้ายนะครับ มันก็จะมีตัว starter deck นะครับ แล้วก็มี แปดเก้าแปด ที่ผมตั้งชื่อเมื่อกี้นะ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดโหลด deck เพื่อพร้อมเพื่อเอา deck ลงเล่นนะครับ หลังจากนั้นก็กด confirm ครับ
อา
โอเค ทีนี้เราก็สามารถเริ่มเล่นได้เลยนะครับ ก็ตามที่บอกก็คือตัวเว็บนี้เปิดเปิดนานยังครับเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเปิดไม่นานหรือเปล่า
เอ่อ ตอนนี้เพิ่งผ่านมาประมาณ สอง เดือน ยังอยู่ในช่วง Beta อยู่ครับ แต่ว่าโดยรวมก็สามารถเล่น test deck ได้โอเคครับ
ก็ล่าสุดเลยไหมการ
สุด ล่าสุด ล่าสุด
อืม ก็สามารถเอามาเล่นกับเพื่อนๆนะครับ ฝึกฝีมือไปในตัวนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกไปเล่นที่ร้านหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ โอเค ก็คร่าวๆก็จะมีทั้งหมด สาม เว็บไซต์นี้นะครับ ก็คือมี Eggman นะครับ Wingtable แล้วก็ Symposium นะครับสำหรับ สาม เว็บไซต์ในการเข้าไปฝึกฝีมือในการเล่นการ์ดเกมกันดั้มนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบยังไงก็เมนไว้ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ เย้ บ๊ายบาย
ครับ บาย